นี่ฮะ16 ทีมสุดท้ายของเราครับ นี่ฮะรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับไตรมิตรวิทยาลัยพบกับนนทบุรีวิทยาลัยครับ
และนี่คือทีมแรกของการแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้าย
แน่นอนครับพบกับพี่แว่นศิริรัตน์ได้เลยครับตอนนี้มาภาคคู่กับผมแล้ว
ได้ ก็ดูจากรูปร่างนี่สองทีมนี่แบบเก่งๆกันทั้งนั้นนะ
ใช่ครับ
ตัวเต็งเลยค่ะนี่
ตัวเต็งแน่นอนครับ
โอโซนไลท์เข้าไปได้ไหมได้สองได้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
เอาครับนนทบุรีวิทยาลัยได้บุกโดยปืนและก็ลงด้วยครับแอนวันครับโอ้โหเมาลงครับ ดูครับ นะฮะพี่แว่น เวลา shot clock จะหมดดูลูกนี้เอ้าแล้วลงด้วยครับ
ลงไปค่ะ
กรีนให้ยิง2 คะแนนลูกนี้ลงไปด้วยเอาแล้วครับตามมาโอ้โห7-10ครับ50
น้องเบส โอ้โห เอาละไล่มา
วิอะไรจะเกิดขึ้นได้และยังไงจะยัดโอ้ย เอาครับแต่ว่ามันจะหมดแล้วครับแค่12
แต่ต้อง
วิเอาแล้วลูกแย่งได้
ยิงต้องยิงไหมคะ
แล้ว
และโอ้โห
โอ้โห ไม่ลงครับโอ้โหโดดกันทั้งสนามแล้วยังไงครับ ยอมนะครับยอมน่าจะยอมโอเคครับ จะไม้จะมือครับนนทบุรีวิทยาลัยก็ชนะไปครับ 11-8 ครับ เอาครับนัดที่2ของรอบ 16 ทีมเทพศิรินจะพบกับเสนาประสิทธิ์ครับ
มาครับดวนครับเนตรได้สกรีนแล้วครับจังหวะนี้ แล้วจะชูดโอ้โหอองลีขวางเต็มหน้าครับแต่ยังขึ้นได้ครับเนี่ยเรียบร้อยครับตามครับขึ้นนำ1-0ครับ
จ่ายตัดข้างในให้เพื่อนแล้ว reverse and one ครับ ติวเตอร์ครับ
เป็นทางตามครับเมื่อกี้พยายามจะหยอดแล้วไม่ลงครับ แล้วขึ้นโอ้ก็ไม่ลงกันอองลี rebound ได้ชิงแป้นลงไปครับแหมได้เปรียบเรื่องส่วนสูงครับ9-3ครับ มาครับอองลีพยายามจะโอ้โหไม่ทันครับพีทจุนแม่ฮะดีดแบ็กติวเตอร์จะวางด้วยขวาลงไปครับนำเป็น 11-6 ครับเทพศิรินครับไอเน็ตอีกทีครับ2คะแนน ลงไปครับเป็น 11-9 ครับเทพศิรินครับ
จบเกมครับ เทพศิรินเอาชนะไปด้วยคะแนน 11-7 คะแนนครับ
คู่ต่อไปครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับท่าข้ามพิทยาคมครับพบกับวัดสังเวชครับ
หมุนมาลูกนี้ ไม่ลงครับ ดูลูกนี้ ถ้ายังไม่ลงครับโรงเรียนวัดสังเวชแหมเข้าหมุนไปหมุนมาโอ้โหครับเป็นน้องคิวครับ
ค่ะ
ลงไปก่อนครับ ตัวจี๊ด ห้ามบอลจังหวะนี้เตะแบ็กมาแล้วก็
โอ้โห
ลูกนี้เทคนิคสุดยอดครับทางด้านน้องกิตครับ เอาก็
จริงๆก็โอ้โหกระโดดสูงมากเลยนะนี่
นะมาเห็นไหมผมบอกแล้วแม่งไม่จำเป็นต้องสูงก็เล่นบาสได้ก็อยู่หลังโลโก้ครับ
ไม่จำเป็นค่ะ อ้าว
ปล่อยมาแล้วข้ามมาวางจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สเต็ปดีมากครับแล้วก็น้องกิตยังไงครับขึ้นแล้วโอ้โหเอาคืนทันควันครับ6-7ครับสูสีครับหลังส่งมาให้ทางด้าน กิต spin move ลูกนี้ชูดเรียบร้อยครับเอาครับเสมอ
พอดี
7-7 แล้ว
ไม่ธรรมดาเหมือนเขาหลีกให้เล่น
ครับ อ้าวแล้ว2 คะแนนครับโอ้โหน้องกิต เอาครับ
ทางเดียวน้องกิตต้อง2 คะแนน
มาครับโอ้ยดังเล่นเลยครับจะเข้าแล้วโอ้เสียงเฮเข้าสนามเลยครับแล้วยังไงเจ็ดแล้วโอ้โหเกือบแล้วครับ4 3เอาครับแล้วก็ได้บอล ครับอ๋อ แน่นอนครับโค้ชลายครับต้องการเพียงลูกเดียวครับ
วัดเลยค่ะ โอ้โห อะไรก็เกิด
ลูกเดียวลูกเดียว
อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
โอ้โหมันกระชากออกครับ ครับมีโหฮาอยู่ข้างหลังครับ กดดันครับกดดัน
แต่ถ้าลูกนี้ลงก็
เรียบร้อยครับ ท่าข้ามชนะไป13-12ครับโอ้โหต้องบอกว่าสนุกจริงๆครับ ครับและในคู่ต่อไปครับ พลาดไม่ได้เช่นกันครับสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงมัธยมพบกับอัสสัมชัญธนบุรีครับตัวเต็งอีกทีมครับ
แล้วหมุน spin move ตัวนี้ตันครับตันชูดลงไปเลยครับโอ้โห ถ้าอย่างนั้นจะชูดลงได้ครับอยากให้หิมลูกนี้ บอลมาถึงพอยต์ครับพอยต์แล้ววางด้วยซ้ายลงไปครับ
มาที่ปูนให้ฮิมเข้าไปข้างในครับโค้ชขอบอลแล้ว จ่ายออกมาให้พอยชูด2คะแนนลงครับ
ปูนหาจังหวะอยู่ครับจะได้เข้าไปครับวางด้วยซ้ายลงไปครับขึ้นนำ10-1ครับอัสสัมชัญธนบุรีครับ
โอ้โหคอร์สลูกนี้แล้วยูโรสเต็ปลงไปครับ
วันนี้
ทีมชูลูกโทษครับ ลงมา
จบเกมครับอัสสัมชัญธนบุรีเอาชนะไป 14-1 ครับผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ
นี่ฮะอัสสัมชัญธนบุรีครับเข้าไปพบกับท่าข้ามพิทยาคมครับ